สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองทั้งสองช่องนะครับ ลิงก์อยู่ล่างเช่นเดียวกันนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวของโอเล่กุนนาร์โซชานะฮะ โอเล่เนี่ยก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของคำวิพากษ์วิจารณ์ของแรดฟอร์ดนะครับหลังจากที่แรดฟอร์ดกองหน้าของเราเนี่ยนะฮะแนวรุกของเราเนี่ยไปพลาดลูกโทษนะครับในศึกฟุตบอลยูโรนะฮะแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังเกมนะครับ ซึ่งโอเล่เนี่ยก็ได้มีการให้กำลังใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการบอกเคล็ดลับการรับมือครับ แล้วก็การปรับปรุงตัวเองในอนาคต สิ่งสำคัญก็คือถ้าเกิดมันพลาดไปแล้วครับรอบที่แล้วรอบต่อมาคุณก็ยิงต่อไปอ่ะแค่นั้นเองนะครับคือทำต่อไปทำแบบบ่อยๆเดี๋ยวก็จะมีเรื่องของประสบการณ์เรื่องของ การแก้ปัญหาได้เองนะครับหรือมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจที่ดีขึ้นก็ได้ คือต้องบอกว่านักเตะบางคนเนี่ยนะครับมีการยิงลูกโทษพลาดแล้วก็ขอไม่ยิงอีกเลยก็มีเหมือนกันแต่เคล็ดลับของโอเล่ก็คืออยากให้แรดฟอร์ดพลาดแล้วก็ ยิงมันต่อไปนะครับถ้ามีโอกาสยิงลูกโทษก็ยิงมันต่อไปไม่เข้าก็ยิงมันต่อไปนั่นแหละยิงต่อไปแบบเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้าอ่ะนั่นคือเคล็ดลับของโอเล่เดี๋ยวมันจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเอง นะนั่นคือสิ่งที่โอเล่ให้สัมภาษณ์มานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือการยิงลูกจุดโทษนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการปล่อยนักเตะนะฮะพวกบรรดาดาวรุ่งนั่นแหละหรือว่าพวกนักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับ ซึ่งโอเล่ยืนยันครับว่า จะมีการปล่อยนักเตะจริงๆนะครับแบบยืมตัวแต่ว่าไม่ได้บ่งบอกว่าจะเป็นใครนะครับหลังจากที่มีหนึ่งรายไปแล้วนะครับก็คือทาฮิตชองนะฮะไปแบบยืมตัวเรียบร้อยนะครับส่วนนักเตะที่อยู่ในข่ายมันก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดครับ เอาหลักๆเนี่ยก็เป็นเจมส์การ์เนอร์เบรนดอนวิลเลียมนะครับฟากุนโดอย่างนี้นะครับแล้วก็อามาดเดียโลก็อยู่ในข่ายด้วยนะครับ ซึ่งก็ว่ากันว่าน่าจะมีการพิจารณาในช่วงที่ เตะพรีซีซั่นนั่นแหละน่าจะได้ให้โอกาสไปก่อนซึ่งสามนักเตะอย่างพวกอีธานเลียด เดโกดาโลเนี่ยแล้วก็รวมทั้งเจมส์การ์เนอร์เนี่ยน่าจะได้พิสูจน์เองอย่างหนักนะครับหรือว่า มีการโฟกัสเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าสามนักเตะสามรายเนี่ยคือเป็นตัวเต็งในเรื่องของการ น่าจะปล่อยยืมตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาสามารถมัดใจโอเล่ได้ในช่วงพรีซีซั่นอาจจะ ได้อยู่ต่อไปก็ได้นะครับแต่โอกาสการย้ายก็ยังมีเหมือนเดิมนะก็อยู่ที่การโชว์ศักยภาพแล้วนะครับณเวลานี้ ส่วนเรื่องราวของอามัดเดียโลครับที่มีการให้สัมภาษณ์นะครับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเคล็ดลับเรื่องของการ เอ่อสไตล์การเล่นแล้วกัน หรือว่าเรื่องของคำยกย่องที่มีการยกย่องว่าเฮ้ยเด็กคนเนี้ยวัยเพียงแค่ สิบแปด สิบเก้า เอง แต่ทำไมมีความพริ้วมีความเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ซึ่งอามัดเนี่ยก็บอกว่า ให้บอกตามตรงเนี่ยก็คือเขาไม่รู้ครับ อาจจะเป็นพรจากพระเจ้าก็ได้นะฮะ แต่เอาแบบยกตัวอย่างง่ายๆครับ เวลาที่คุณเนี่ยต้องดวลกับกองหลังฝ่ายตรงข้าม พร้อมกันสองคนเนี่ย แล้วก็รู้ว่าคงไม่สามารถเลี้ยงมันผ่านได้แน่ครับ เลี้ยงบอลผ่านได้แน่ สิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยก็คือพยายาม หาทางเลือกเล่นแบบอื่นเข้าไปนะครับ คือแบบไม่ต้องฝืนเลี้ยงต่อไป เพราะว่าฝืนเลี้ยงต่อไปมีแต่เสียกับเสียครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะจ่ายบอลไปอีกฝั่งหนึ่งหรือให้เพื่อนที่ว่างในตำแหน่งนั้น มันก็เป็นทางออกที่ดีเหมือนกันนะครับ เราเนี่ยมีทางเลือกอื่นให้เล่นอีกเยอะแยะมากมายครับ ชิ่งหนึ่งสองกับเพื่อนก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แต่ว่าการตัดสินใจแบบนั้นเนี่ยคุณต้องฉลาดมากพอด้วยนะครับ การคิดต้องเร็ว แล้วก็บวกกับทักษะฝีเท้าก็เป็นเรื่องสำคัญในการเอาชนะตัวประกบเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือเคล็ดลับของเจ้าหนูอามัดเยโลในการเอาตัวรอด จากการโดนประกบหรือว่าการที่ต้องโดนคู่แข่งเนี่ยวิ่งไล่นะครับ แล้วก็เรื่องราวของลุคชอกันบ้างนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะฮะโชเซ่มูรินโญ่ก็ได้ออกมาเปิดใจนะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของลุคชอ ซึ่งต้องย้อนกลับไปครับ มันก็มีกระแสข่าวแบบว่า หรือว่าทางมูรินโญ่เนี่ยไม่ชอบลุคชอ เพราะว่าเวลาลุคชอเล่นพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมูรินโญ่ก็มักจะออกมาให้สัมภาษณ์เชิงลบเป็นประจำนะฮะ ซึ่งมูรินโญ่บอกว่า มันก็มีหลายคนนะที่คิดว่าผมเนี่ยไม่ชอบลุคชอ ผมเนี่ยต้องบอกเลยว่า นี่คือทัวร์นาเมนต์ที่น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับ มันเป็นเกมนัดชิงที่สุดแสนวิเศษนะฮะ ไม่มีการเล่นเกมรับที่ผิดพลาดเลยนะครับ เขาเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง แล้วก็มีความพัฒนาที่ดีขึ้นแบบต่อเนื่องนะฮะ ก็สรุปก็คือเขาไม่ได้มีปัญหา แล้วก็ แมตช์ไหนเล่นดีก็ต้องชมตามเกม แมตช์ไหนเล่นไม่ดีก็ว่ากันตามเกมที่เราได้เห็นกันนั่นแหละนะครับ นี่คือสิ่งที่มูรินโญ่กล่าวมาล่าสุดนะครับ ในเรื่องราวของลุคชอนะ ส่วนเรื่องราวของเบอร์เจ็ดนะครับ มีรายงานออกมาจาก สื่ออย่าง Daily Press นะครับ แล้วก็ โฟร์ โฟร์ ทู นะครับ มีการอ้างว่าเบอร์เจ็ดเนี่ยยังเป็นของคาวานี่ต่อไปนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูง เพราะว่าคาวานี่เนี่ยก็ต้องการใส่เบอร์เจ็ดต่อไปด้วย แล้วก็ไม่พร้อมที่จะเสียสละเบอร์เจ็ดให้กับเจดอนซานโชนะฮะที่ ย้ายมาร่วมทีมแมนยูนะครับ ซึ่งเราทราบกันดีว่าเบอร์เจ็ดเนี่ยแมนยูยังไม่ได้เคลียร์ แล้วก็มีโอกาสที่คาวานี่จะเสียเบอร์เจ็ดด้วย แต่ว่าคาวานี่ก็ยืนยันชัดเจนว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยเบอร์เสื้อเบอร์เจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามีโอกาสก็ต้องรอให้คาวานี่ย้ายทีมในช่วงปีหน้านั่นเองนะครับนะถึงเบอร์เจ็ดจะว่างลงนะครับ ในระหว่างนั้น ซานโชก็สามารถไปใส่เบอร์อื่นก่อนก็ได้นะฮะ แล้วก็เรื่องราวของวารานครับมีออกมาจากกระแสอย่างมาก้านะครับ มาก้าเนี่ยรายงานในเรื่องของวารานออกมาอย่างไรกันบ้าง มาก้าสื่อดังของสเปนแล้วก็เป็นสื่อกระบอกเสียงของมาดริดเนี่ยบอกว่าวารานเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็ข้อตกลงระหว่างแมนยูกับเรอัลมาดริดเนี่ยก็ยังไม่ได้มีชัดเจนเช่นเดียวกันซึ่งดูแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีการตอบตกลงนะระหว่างแมนยูกับเรอัลมาดริดได้เนี่ยข้อตกลงระหว่างวารานกับแมนยูก็ไม่ใช่ปัญหาก็คือเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวนั่นแหละเพียงแต่ว่า แมนยูต้องไปตกลงกับเรอัลมาดริดเรื่องของค่าตัวให้ได้เสียก่อนนะครับ วารานเองก็ไม่ได้ปิดโอกาสที่จะอยู่หรือจะย้ายนะครับถ้าเกิดตกลงกับทางแมนยูไม่ได้นะฮะก็พร้อมที่จะอยู่ต่อไปเรอัลมาดริดเองก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้วารานอยู่กับทีมต่อไปด้วยถ้าเกิด ทางเลือกใหม่มันมันไม่พร้อมอ่ะหรือว่าไม่สามารถตกลงกันได้ ก็อยู่ที่เดิมจะดีกว่าทำนองนั้นนะครับเพราะว่าอันเชเองเรอัลมาดริดเองก็ทราบกันนี้อยู่แล้วว่าการไปของตัวหลักอย่างรามอสเนี่ย มันก็มีผลกระทบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเสียวารานไปอีกมันก็ยิ่งแต่ซ้ำไปใหญ่เพราะฉะนั้นทางออกที่ดีก็คือพยายามรั้งวารานให้อยู่กับทีมแต่ว่าตอนนี้นักเตะก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่ในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับอย่าง Evening Standard นะครับรายงานออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยมีความมั่นใจที่จะตกลงคว้าตัววารานได้นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือแมนยูก็ต้องไปพูดคุยกับ เรอัลมาดริดในเรื่องของค่าตัวก่อนรายงานจะคล้ายๆกับมาก้านั่นแหละนะครับซึ่งวารานเองก็เหลือสัญญาเพียงแค่หนึ่งปีอย่างที่เราทราบกันเพราะฉะนั้นเรื่องของการย้ายทีมยังเปิดกว้างนะครับ แล้วก็ เรื่องอื่นๆก็คงไม่มีอะไรอัปเดตไปมากกว่านี้ครับก็รอเพียงแค่ วารานเนี่ยไปคุยกับเรอัลมาดริดอย่างที่ผมว่ากันไปซึ่งตอนนี้กระแสข่าวมันก็ ชนกันไปหมดเลยนะครับแต่มันก็มีบางกระแสที่ตอนนี้สามารถยืนยันได้ก็คือแมนยูเนี่ยพยายามตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปคุยเรื่องของค่าตัวเนี่ยมันยังไม่ได้บทสรุปเรอัลมาดริดเนี่ยยังไม่พร้อมคุยเพราะว่าต้องรอวารานเพราะฉะนั้นแมนยูก็เล่นอีกส่วนหนึ่งก็คือคุยเอเย่นนะครับเพื่อทำข้อตกลงส่วนตัวในรูปแบบเดียวกับจาดอนซานโชอ่ะก็คือคุย เงื่อนไขส่วนตัวก่อนแล้วก็จะมาคุยในเรื่องของค่าตัวทีหลังนะครับจะคล้ายๆกันในเรื่องนั้นนะก็รอติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ในรายของฟากุนโดเปเยสตรีครับมีอะไรน่าสนใจนะครับจาก ดาริโออาร์สนะฮะรายงานกันออกมาครับว่าฟากุนโดต้องการกลับไปที่อาราเบสอีกครั้งในช่วงซีซั่นหน้าแบบยืมตัวนะฮะเพื่อเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ทางอาราเบสก็สนใจที่จะดึงตัวเขาเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอาราเบสเนี่ยเขาก็มีความยากอยู่ในตัวนะครับเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า เล่นงานการเงินเนี่ยการที่จะไปซื้อนักเตะไปยืมนักเตะ แต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องคิดเยอะเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูก่อนว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายเดียวฟากุนโดเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเกิดมันไม่ต้องเสียอะไรเยอะแยะมากมายก็ พร้อมที่จะดึงตัวมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งแบบยืมตัวนะครับ ดาวรุ่งอย่างเทอร์รี่สมอลนะครับเป็นดาวรุ่งของทางเอเวอร์ตันวัย สิบหก ปีนะครับที่ตอนนี้มีข่าวตามรายงานจากดีแอตแลนติกว่า ดาวรุ่งรายนี้กำลังได้รับความสนใจจากแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลรวมทั้งบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่ ของบุนเดสลีกาเยอรมันก็ให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดด้วยครับเกี่ยวกับดาวรุ่ง สิบหก ปีรายนี้นะครับติดตามมาดูนะฮะ แล้วก็เรื่องราวของเดียโกดาโลนะครับ เดียโกดาโลมีรายงานออกมาอย่างไรกันบ้างรายงานจากดิมาซิโอเทียหนึ่งจากฝั่งอิตาลีบอกว่าเป้าหมายสูงสุดของมิลานในตำแหน่งแบ็คขวายังคงเป็นเดียโกดาโลครับซึ่งตอนนี้มิลานก็ยังไม่ได้ เลิกให้ความสนใจนะอาจจะมีบางกระแสบอกว่าลดแล้วแต่ว่ายังคงเล็งเอาไว้อยู่นะครับแล้วก็ ทางมิลานก็พยายามที่จะเปิดข้อเสนอ เปิดการพูดคุยกับแมนยูนั่นแหละเกี่ยวกับการยืมตัวพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ทางมิลานต้องการนะฮะก็โอเคนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับหยิบยกมาพูดถึงกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ